เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคค่ะน้องๆ ถัดมานะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 2 ใน part ของปัญหาข้อที่ 12 นะคะ ซึ่งข้อที่ 12 นี้จะอยู่ในหน้าที่ 108 ของหนังสือฟิสิกส์ ม.4 เล่มที่ 1 ค่ะ โอเคนะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูโจทย์แล้วก็อ่านโจทย์พร้อมๆกันก่อนนะคะ โจทย์ในข้อนี้นะคะได้บอกว่ากราฟระหว่างความเร่งของวัตถุกับเวลามีลักษณะดังรูปค่ะ ก็คือรูปนี้นั่นเองนะคะรูปนี้นะคะเป็นรูปประกอบปัญหาข้อที่ 12 ซึ่งกราฟที่ให้มานะคะเป็นกราฟของความเร่งกับเวลา แล้วก็มีลักษณะเส้นกราฟตามนี้นะคะ โจทย์นะคะถามว่าความเร่งของวัตถุช่วงเวลา 0-5 วินาทีนะคะ และช่วงเวลา 5-15 วินาที มีค่าเท่าใดค่ะ จากโจทย์ในข้อนี้นะคะน้องจะเห็นว่าโจทย์ถามหาความเร่งถูกไหมคะ ในช่วง 0-5 วินาที แล้วก็ถามหาความเร่งในช่วงเวลา 5-15 วินาทีนั่นเอง โอเคนะคะ ทีนี้ค่ะสำหรับในข้อนี้จริงๆง่ายมากเลย ก็คือเพียงแค่น้องเนี่ยอ่านกราฟให้ได้น้องก็จะรู้ใช่ไหมคะว่าความเร่งของวัตถุเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เลยนั่นเองเรามาดูในช่วงแรกกันก่อน ก็คือช่วงเวลาที่เป็น 0-5 วินาทีนะคะ น้องลองพิจารณาจากกราฟนะคะ ในช่วง 0-5 วินาทีเป็นยังไงคะ เส้นกราฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้คือ 0-5 วินาที และน้องๆจะเห็นว่าตรงช่วง 0-5 วินาทีเนี่ย กราฟอยู่บนแกน x ตลอดเลยนะคะนั่นก็หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าความเร่งเป็นเท่าไหร่คะ เป็น0นั่นเองค่ะ เพราะว่าค่าในแกน y ตรงนี้ไม่มีเลยนั่นเองค่ะ ทันนะคะ เราจึงตอบได้เลยนะคะ สำหรับคำตอบแรกนะคะ ก็คือช่วงเวลา 0-5 วินาที วัตถุมีความเร่งเท่ากับ0ค่ะ ส่วนนี้ทันนะคะ โอเค ถัดมาค่ะ ถัดมานะคะ โจทย์นะคะถามว่าความเร่งในช่วงเวลา 5-15 วินาทีมีค่าเท่าไหร่ค่ะ โจทย์ถามว่า 5-15 วินาทีนะคะ มีค่าเท่าไหร่ น้องก็จะเห็นว่าในช่วง 5-15 วินาทีนะคะ คือช่วงไหนคะ ช่วงเวลา 5-15 วินาทีจริงๆแล้วคือช่วงนี้เลยถูกไหมคะ ซึ่งน้องก็จะเห็นว่าความเร่งเป็นยังไงด้วยคะ มีค่าคงที่เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ จริงๆแล้วเราก็ตอบสำหรับข้อนี้ได้แล้วเช่นกันนะคะ ก็คือเราจะได้ว่าช่วงเวลา 5-15 วินาที วัตถุมีความเร่งเท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนั่นเองค่ะ ตรงนี้ทันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเราคิดอย่างนี้เลยได้จริงๆหรอ หรือบางคนอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คืออาจจะคิดจากการที่หาพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้มาก่อนถูกไหม เพราะว่าพื้นที่ใต้กราฟของความเร่งนะคะ กับเวลาบ่งบอกอะไรคะ พื้นที่ใต้กราฟของความเร่งกับเวลาบ่งบอกถึงความเร็วนั่นเองนะคะ บ่งบอกถึงความเร็วที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในช่วงนี้ ซึ่งน้องจะเห็นว่าก็เป็นยังไงคะ ความเร็วเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงถูกไหม ก็คือในช่วงนี้ความเร็วเป็นเท่าไหร่คะ ถ้าหากเราคิดจากพื้นที่ใต้กราฟ ความเร็วเป็น ก็ตรงนี้คือ 10 ใช่ไหมคะ เพราะว่า 5 ถึง 10 5 ถึง 15 เนี่ย ความยาวก็เป็น 10 ถูกไหม แล้วก็คูณกับความสูงตรงนี้ถูกไหมคะ ซึ่งความสูงตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 2 ถูกไหม ก็เป็น 20 เมตรต่อวินาที ทันนะคะ ตรงนี้โอเคเนาะ แล้วทีนี้นะคะ น้องๆก็จะเห็นว่า ความเร็วในช่วงนี้เนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงโดยเริ่มต้นเนี่ยเป็นตรงนี้เป็น0แล้วก็เป็นเท่าไหร่คะ เป็น20ถูกไหม ตอนท้ายเนี่ยเป็น20ทันนะคะ เราจึงได้ว่า ความเร็วที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลา 10 วินาทีถ้าเรามองว่า 20 นี้คือความเร็ว ช่วง 0 ถึง 20 ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าความเร็วมีการเปลี่ยนแปลงจาก 0 เป็น 20 แสดงว่าความเร็วมีการเปลี่ยนแปลงไป 20 เมตรต่อวินาที ในช่วงเวลา 5 ถึง 10 วินาทีนะคะ ก็คือ 10 วินาทีถูกไหม 5 ถึง 15 วินาทีก็คือเป็นช่วง 10 วินาที ตรงนี้ทันนะ ก็จะได้เป็นความเร่งเนี่ยก็คือ 20 ส่วนด้วย 15 ลบ 5 ใช่ไหมคะ นั่นก็คือ 2 เมตรต่อวินาทีนะคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย เราดูจากตรงนี้เลยก็ได้นะคะ เส้นกราฟ ซึ่งพี่คิดว่าไม่ต้องไปยุ่งยากในการหาตรงส่วนนี้เนาะ โอเค เรามาทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในข้อนี้เนี่ย โจทย์ให้ กราฟระหว่างความเร่งกับ ความเร่งของวัตถุกับเวลามา แล้วก็ถามหาว่าความเร่งของวัตถุนะคะ ในช่วงเวลา 0 ถึง 5 วินาที และ 5 ถึง 15 วินาทีมีค่าเท่าไหร่ค่ะ หลักการคือน้องต้องหาว่าช่วงเวลา 0 ถึง 5 วินาทีเนี่ย เส้นกราฟเป็นยังไง ซึ่งเราดูจากเส้นกราฟได้เลยนะคะ น้องก็จะเห็นว่าเส้นกราฟเป็นยังไงคะ ก็คือขนานกับแกน x แล้วก็อยู่บนแกน x เลย แสดงว่าความเร็วตรงนี้เป็นยังไงเอ่ย ความเร็วตรงนี้เนี่ย เป็น0ถูกไหม ความเร็วที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้เป็น0ถามว่าความเร็วในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ทำไมถึงเป็น0เพราะว่าพื้นที่ใต้กราฟเป็น0นั่นเอง และการที่พื้นที่ใต้กราฟตรงนี้เป็น0แล้วความเร็วมีการเปลี่ยนแปลงเป็น0แน่นอนค่ะ วัตถุนั้นก็ต้องมีความเร่งเท่ากับ0ถูกไหมคะ เพราะว่านิยามของความเร่งคือการเปลี่ยนแปลงของความเร็วต่อ1หน่วยเวลา ถูกไหม ซึ่งน้องๆจะเห็นว่าความเร็วตรงนี้เนี่ยแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ทันนะคะ ส่งผลให้ ตัวช่วงเวลา 0 ถึง 5 วินาทีเนี่ยวัตถุมีความเร่งเท่ากับ0ถัดมาถ้าหากเราพิจารณาช่วงเวลา 5 ถึง 15 วินาทีคือเส้นกราฟเส้นนี้ใช่ไหมคะ น้องก็อาจจะตอบ 2 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2ไปเลยเนาะ แต่ว่าถ้าหากเราพิจารณาจากนิยามของความเร่งเนี่ย ก็คือความเร่งมีนิยามคือการเปลี่ยนแปลงของความเร็วต่อ1หน่วยเวลา ซึ่งตัวการเปลี่ยนแปลงของความเร็วนะคะ น้องก็หาได้จากพื้นที่ใต้กราฟ ของความสัมพันธ์ความเร่งกับเวลา โดยพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้นะคะ ก็หาได้จากความกว้างคูณความยาวใช่ไหมคะ ซึ่งความกว้างคือ 10 ความยาวคือ 2 ถูกไหม ความกว้างคือ 10 ความยาวคือ 2 การเปลี่ยนแปลงความเร็วตรงนี้นะคะ จึงเป็น 20 เมตรต่อวินาที ซึ่งเราก็รู้ว่าความเร่งเนี่ยหาได้จากการเปลี่ยนแปลงของความเร็วก็คือ 20 แล้วหารด้วยช่วงเวลาที่สนใจ ซึ่งน้องจะเห็นว่าช่วงเวลาที่เราสนใจนี้คือ 5-15 วินาทีใช่ไหมคะ ก็เป็นเท่าไหร่คะ ก็ต้องเป็น 15 ลบ 5 เนาะ เพราะว่าเราอยากรู้ว่าช่วงนั้นคือเท่าไหร่ ก็คือ 10 วินาทีถูกไหม ก็จะได้เป็น 20 ส่วน 10 ก็จะได้ 2 เมตรต่อวินาที ยกกำลัง 2 นั่นเอง ตรงนี้ทันนะคะ ก็คือ พี่เนี่ยอยากให้น้องรู้จักความสัมพันธ์ของพื้นที่ใต้กราฟของความเร่งกับเวลา แล้วน้องต้องรู้ว่าพื้นที่ใต้กราฟตรงนั้นบ่งบอกอะไร แล้วเรานำไปใช้ต่อได้ยังไงนั่นเอง ทันนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นสำหรับคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็ตอบตามนี้เลยค่ะ ก็คือช่วงเวลา 0-5 วินาที วัตถุมีความเร่ง 0 แต่ถ้าช่วงเวลา 5-15 วินาที วัตถุมีความเร่งเท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทียกกำลัง 2 นั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอแวะไปดูคลิปความรู้ก่อนนะคะ อ๋อลืมเอาไปค่ะ